ฉันขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ใช้จ่ายมาตั้งแต่เล็กจนเติบโตถึงปัจจุบัน ฉันขอบคุณเงินสำหรับทุกการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะให้งอกงาม ฉันขอบคุณเงินสำหรับบ้านสถานที่พักอาศัย ให้ฉันได้พักผ่อนนอนหลับสบาย ฉันขอบคุณเงินสำหรับเสื้อผ้า สร้อย แหวน เครื่องประดับ เครื่องประทินผิว ที่ให้ฉันได้แต่งตัวสวยๆตามใจชอบ ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ ฉันขอบคุณเงินสำหรับอาหารทุกมื้อในการเลี้ยงชีพฉัน ฉันขอบคุณเงินสำหรับรถคู่ใจของฉัน ยานพาหนะที่ให้ฉันได้มีความสะดวกในการเดินทาง ฉันขอบคุณเงินสำหรับทุกการใช้จ่าย ซื้อในสิ่งที่อยากได้ อย่างมีอิสระทางการเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ดลบันดาลความสุขความสนุกให้แก่ฉัน ฉันขอบคุณเงินที่ปลดทุกข์ความกังวลให้แก่ฉันได้ ทำให้ฉันอุ่นใจ สบายใจเกี่ยวกับเงินได้ตลอดเวลา ฉันขอบคุณเงินสำหรับทุกการเดินทาง การท่องเที่ยว ให้ฉันได้เห็นโลกอันกว้าง ได้พบสิ่งที่แปลกใหม่ในชีวิต ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันเป็นผู้มีความอุดมสมบูรณ์ เหลือเฟือ ฉันขอบคุณเงิน ที่ให้ฉันเป็นผู้ได้รับสิทธิ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย และฉันสามารถรวยได้อีก ฉันขอบคุณเงินที่เงินรักฉัน เงินเข้ามาหาฉัน และฉันรักเงินมาก ฉันขอบคุณเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงินเสมอ เงินมีค่าสำหรับฉัน ฉันเป็นผู้ควบคุมเงิน ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ใช้จ่ายมาตั้งแต่เล็กจนเติบโตถึงปัจจุบัน ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ ฉันขอบคุณเงิน ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์อย่างจริงใจ ขอบคุณ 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 ฉันขอบคุณเงินสำหรับอาหารทุกมื้อในการเลี้ยงชีพฉัน ฉันขอบคุณเงินสำหรับทุกการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะให้งอกงาม ฉันขอบคุณเงินสำหรับบ้านที่พักอาศัย ที่ให้ฉันได้พักผ่อนนอนหลับสบาย ฉันขอบคุณเงินสำหรับเสื้อผ้า สร้อยแหวน เครื่องประดับ เครื่องประทินผิว ที่ทำให้ฉันได้แต่งตัวสวยๆตามใจชอบ ฉันขอบคุณเงินสำหรับรถคู่ใจของฉัน ยานพาหนะที่ทำให้ฉันได้เดินทางอย่างสะดวกสบาย ฉันขอบคุณเงินสำหรับทุกการเดินทาง การท่องเที่ยว ฉันขอบคุณเงินสำหรับทุกการใช้จ่าย ซื้อในสิ่งที่อยากได้อย่างมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ดลบันดาลความสุข ความสนุกให้แก่ฉัน ฉันขอบคุณเงินที่ปลดทุกความกังวลให้ฉันได้ ทำให้ฉันอุ่นใจ สบายใจ เกี่ยวกับเงินได้ตลอดเวลา ฉันขอบคุณเงินที่เงินรักฉัน เงินเข้ามาหาฉันโดยง่าย และฉันรักเงินมาก ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหลือเฟือ ฉันขอบคุณเงินที่ให้ฉันเป็นผู้ได้รับสิทธิ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย และฉันรวยได้อีก ฉันขอบคุณเงิน ฉันเป็นผู้ควบคุมเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงินเสมอ เงินมีค่าสำหรับฉัน ฉันขอบคุณเงิน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์อย่างจริงใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ